สิงร่างตอนที่เจ็ดสิบเอ็ด ลำนำรักมือปราบมาร ความว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนนะซื่อไห่เอ่ยเนิบช้ามาเถิดพวกเจ้าทำลายราชาผีดิบของข้าไปตั้งห้าตนจะได้ใช้ทดแทนกันได้พอดีมาเฝ้าอาคมหมื่นวิญญาณให้ข้าซะ ทันใดนั้นร่างซือไห่พลันกลายเป็นสายลมมืดทะมึนพุ่งใส่คนทั้งเจ็ดอย่างรวดเร็วทุกคนรีบยกอาวุธขึ้นสกัดเซียงซู่ก็ยกกระบี่ขึ้นเช่นกันความคิดเฉินซิงแล่นเร็วจีเขาสัมผัสได้ถึงอันตรายจึงก้าวมาข้างหน้า ซือไห่ระเบิดละลอก ลมสีดำ ทึบจนกลายเป็นม่านหมอกจากนั้นเคลื่อนร่างในหมอกดำผ่านข้างกายเซียงซู่พุ่งเข้าใส่ร่างเซี่ยเต้าอินเฉินซิงกลับไวกว่าเรียกคมจิตประทับตราอาคมตบลงแผ่นหลังของเซี่ยเต้าอินทันที ซือไห่ที่เพิ่งเข้าสิงร่างเซี่ยเต้าอินได้ถูกเฉินซิงระเบิดพลังโคมจิตเข้าสู่ชีพจรของเซี่ยเต้าอินเป็นเสียงดังสนั่นซือไห่หวีดร้องเสียงแหลมยังไม่ทันครอบครองร่างถูกขับไล่ออกมาแล้วเฮ้ยเฉินซิงขยะยิ้มเอาอีกหรือไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคมจิตซึ่งเป็นเพียงวิชาอาคมหนึ่งเดียวของเฉินซิงกลับบังเอิญเป็นดาวคมของสิ่งไร้รูปร่างนี้พอดีคนอื่นๆชูอาวุธเข้าหาซือไห่ที่กำลังรวมร่างแต่ไม่ว่าฟันลงไปที่ใดก็กลายเป็นหมอกดำกระจายไปซือไห่ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ซือไห่หมุนร่างกลายเป็นลมม้วนพัดขึ้นพุ่งไปหาเซี่ยอันเซี่ยอันเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาพริบตานั้นเฉินซิงคว้าข้อมือเซี่ยอันทายพลังคมจิตเข้าสู่ร่างอีกฝ่ายขับไล่ซือไห่ออกไปอีกครั้ง เห็นดังนี้ซือไห่ก็ตระหนักในที่สุดว่ามิอาจหาข้อได้เปรียบจึงจำใจถอยมองเฉินซิงอย่างพินิจพิเคราะห์หมดปัญญาชั่วขณะเฉินซิงคิดคำนวณอย่างต่อเนื่อง รวมคมจิตไว้ตรงฝ่ามือเตรียมพร้อมรับมือเต็มที่ต่อให้กระอักเลือดหมดสติก็จะขอทุ่มกำลังทั้งหมดโจมตีเพื่อสร้างความเสียหายหนักให้ศัตรู เซียงซู่ถอยหลังมาหนึ่งก้าวไข่มุกติงไห่อยู่ในมือแล้วไม่ต้องเสียเวลากับเจ้านั่นนี้ก่อนค่อยว่ากัน เฉินซิงจึงคิดได้กำไข่มุกติ้งไห่ในมือแน่นซือไห่กับหัวเราะเสียงเย็นจะเยือก คิดจะหนีก็หนีได้ง่ายอย่างนั้นเชียวหรือที่ข้ารอพวกเจ้าอยู่ที่มาจนถึงวันนี้จะไม่เตรียมการไว้ก่อนได้หรือไงอ๋อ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  สิ้นคำน้ำในทะเลสาบหงหูด้านหลังซือไห่พลันพวยพุ่งขึ้นไออาฆาตระเบิดบนพื้นทะเลสาบเจียวเน่าเปื่อยตัวหนึ่งที่บรรทุกร่างของซือมาเหวยมาด้วยทะยานขึ้นฟ้าเป็นเจียวอสูรตัวเดียวกับที่หนีไปจากอำเภอไควจีเมื่อหลายเดือนก่อนนั้น ทุกคนเงยหน้ามองซือไห่ที่ตะโกนจากกลางอากาศจงยอมแพ้เสียอย่าดิ้นรนขัดขืนโดยไร้ประโยชน์อีกตามข้าไปเถอะและข้าจะยอมปล่อยมนุษย์ธรรมดาสองคนข้างหลังพวกเจ้า ซือมาเหวยดัดข้อมือและกระดูกซี่โครงให้กลับเข้าที่ขี่เจียวเน่าเปื่อยตัวนั้นโฉบพุ่งลงพื้นซือไห่ซึ่งยังใช้รูปร่างเป็นไอสีดำเหาะขึ้นไปบนศีรษะเจียวเซียงสู้ตะโกนก้องแยกกันไป ทุกคนหันหลังพร้อมกันเฟิงเซียนจินดึงกู้ชิงเซียวซานดึงเซี่ยเตาอินเซียงสู้โอบเฉินซิงกระโดดแยกย้ายไปส่วนเซี่ยอันกลิ้งตัวก่อนคลานหนีไปทางพุ่มไม้ชุดบัณฑิตหมดสติที่ชื่อหวนโม่ขึ้นมาแล้วตะโกนทำอย่างไรดีหรือไม่รู้สิเฉินซิงปีนขึ้นมาจากปลักโคลนเห็นเจียวอสูรอ้าปากพ่นหมอกพิษลงพื้นเซียงสู้รีบปิดปากกับจมูกเฉินซิงคำรามสั่งกั้นหายใจไว้วิ่ง ซื่อไห่กล่าวตอบฮ่อฮ่อฮ่อคิดหนีอีกแล้วหรือสุหลีคงเฉินซิงเปล่าประโยชน์หรอกข้ายังอยากสู้กับพวกเจ้าอีกสักยกแท้ๆแต่ช่างเถิด <laughs> พวกเจ้าหนีไปเถิดในเมื่อคืนนี้ข้ายังไม่สาแก่ใจคงได้แต่ไปเดินเล่นหมู่บ้านริมทะเลสาบ ให้ชินหยวนผิงกินอะไรสักหน่อยเจ้าว่าดีหรือไม่เฟิงเซียนจินตะโกนก้องกลับไปรวมกำลังทหารที่อำเภอซื่อปี้มาฆ่ามัน หากด่วนหนีไปตอนนี้ทางอำเภอซื่อปี้ที่ไม่ได้เตรียมตัวกำลังทหารป้องกันย่อมอ่อนแอหากเจียวอสูรไปอาละวาดที่นั่นต้องมีชาวบ้านล้มตายเป็นเบื่อไออาฆาตเขาจะยิ่งเข้มข้นขึ้นทุกคนอำพรางตัวอยู่กลางป่าเฉินซิงจับมือเซี่ยงสู้นั่นแล้วกระซิบเสนอข้าจะใช้โคมจิตเจ้าจัดการเขาได้ในกระบวนท่าเดียวไหมไม่ได้อะเซี่ยงสู้ปฏิเสธข้อเสนอของเฉินซิงโดยไม่แม้แต่หยุดคิดเฉินซิงกล่าวนั่นซือไห่นะสังหารเขาแล้วจะแก้ไขทุกสิ่ง หาวิธีใช้ไข่มุกติงไห่เถอะเซี่ยงสู้ชี้นิ้วแตะไข่มุกวิเศษบนมือเฉินซิงข้าจะไปถ่วงเวลาให้ ช้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เฉินซิงจะรั้งไว้เซี่ยงสู้ก็ทะยานกายขึ้นต้นไม้พร้อมผิวปาก ห่างไปไม่ไกลเสียวซานผิวปากตอบก่อนพลิกตัวขึ้นต้นไม้ย่า เสียงแบบเด็กหนุ่มเสียวซานดังผ่านท้องฟ้าราตรีราวใบมีดก่อนกระร่างเป็นเงาดำสายหนึ่งเหาะขึ้นสู่นภาพร้อมกันนั้นเซียงสู้ก็พุ่งตัวออกไปทั้งสองทะยานร่างกลางอากาศเซียงสู้ตั้งกระบี่ขวางยันไว้ด้วยเรี่ยวแรงมหาศาลส่วนเสียวซานเหยียบใบกระบี่ของเซียงสู้ยืมแรงส่งผลออกไปอีกครั้งเกือบสิบจังเป็นเส้นโค้งกางกรงเล็บทั้งสองตวัดฟาดฟันออกไปอย่างน่าพรั่นพรึง ซือไห่ที่ขี่เจียวอสูรอยู่กลางเวหาไม่คาดว่าร่างกายมนุษย์ธรรมดาจะสามารถกระโดดได้อย่างทรงพลังเช่นนี้เขารีบหลบหลีกทว่าเสียวซานเกี่ยวหัวเจียวและโยนเชือกเส้นหนึ่งออกมา ซือมาเหวยพลันพลิกตัวฟาดดาบใส่เสียวซานเซี่ยงสู้เงื้อมือขึ้นรับเชือกที่ร่วงตกลงมาพันรอบข้อมือก่อนถูกเจียวพาเหาะขึ้นฟ้าไป เฝิงเซนจินหันไปหันไปสั่งกู้ชิงว่าหาที่ซ่อนตัวเร็วจากนั้นรีบเก็บดาบคู่พุ่งตัวออกไปคว้าปลายเชือกที่เหลือเหาะตามเพื่อสู่กลางอากาศเฉินซิงวิ่งออกมาจากป่ามาถึงลานโล่งเห็นเซี่ยอันกับเซี่ยเต้าอินถือกระบี่วิ่งออกมาเซี่ยอัน ร้องบอกศิษย์น้องทำอย่างไรดีนี่คือไข่มุกติ้งไห่หรือท่านรีบหนีไปเลยเฉินซิงบอกไม่ต้องสนใจแล้ววิ่งไปที่ฝั่งเร็วเข้ามองเห็นเจียวอสูรตนนั้นห่อพาเซี่ยงสู้เซียวซานและเฝิงเซียนจินสูงขึ้นไปบนฟ้าในราตรีมืดมิดพาแยกแยะคนได้ไม่ชัดเจนเฉินซิงรู้ทันทีว่าตอนนี้ต้องรีบจัดการไข่มุกติ้งไห่แต่ใช้งานอย่างไรเล่านับแต่โบราณไม่เคยมีบันทึกเกี่ยวกับของวิเศษชิ้นนี้มาก่อนนอกจากจางหลิวแล้วก็ไม่เคยมีใครครอบครองมัน แต่เหตุใดจางหลิวถึงทิ้งไข่มุกติ้งไห่ไว้ที่นี่ได้ช่างเถอะเฉินซิงไม่มีเวลาขบคิดอีกลองทำเหมือนตอนใช้งานของวิเศษชิ้นอื่นลองกระตุ้นไข่มุกวิเศษเม็ดนี้ พลันที่พลังคมจิตเข้าสู่เม็ดไข่มุกอากาศรอบทิศพลันเคลื่อนไหวราวกับพายุตั้งเค้าต้นไม้รอบบริเวณถูกลมแรงพัดโหมเฉินซิงคล้ายตกอยู่กลางตาพายุเซี่ยอันรีบยกมือป้องหน้าและพาเซี่ยเต้าอินกับกู้ชิงไปจากใจกลางเกาะด้วยกายเนื้อของมนุษย์ธรรมดามาถึงขั้นนี้ได้ซื่อไห่กล่าวเสียงเย็นชาไม่ง่ายดายเซี่ยงสู้รั้งเชือกและเหวี่ยงตัวเหาะขึ้นไปพริบตาก็มาอยู่บนหัวเจียวพร้อมตวัดกระบี่ใส่ซือเมาเหวยที่กำลังต่อสู้กับเสี่ยวซานซือไห่ที่เป็นไอสีดำเหนือหัวเจียวระเบิดเสียงหัวเราะประหลาดก่อนบังคับเจียวอสูรหักเลี้ยวโหม่งพื้นอย่างแรงอีกครั้ง เฝิงเซียนจินกับเสี่ยวซานที่ถูกพาตัวขึ้นสูงเกือบร้อยจังแล้วจู่ๆถูกพาทิ้งดิ่งลงมาอย่างรวดเร็วร้องตะโกนลั่นภายใต้ความเร็วดิ่งพระสุธานนั้นแม้แต่เซียงสู้ยังรับไม่ไหวหัวใจคล้ายจะระเบิดออกจากอกพริบตาเจียวอสูรกระพุ่งกระแทกผิวทะเลสาบหงหูอย่างหนักหน่วงกุม เวลานั้นเฉินซิงกำลังพยายามบังคับไข่มุกติ้งไห่เขารู้สึกถึงพลังปราณรุนแรงทว่าไม่รู้จะทำให้มันเสถียรอย่างไรพลังนั้นพัดม้วนซ้อนเป็นชั้นๆก่อเป็นพายุแต่ไข่มุกติ้งไห่กลับไม่ได้ดูดซับพลังคมจิตของเฉินซิงเลยเพียงหมุนคว้างระหว่างปลดปล่อยพลังปราณเข้มข้นด้านในออกมาอย่างบ้าคลั่งแย่แล้วเฉินซิงตะโกนขึ้นฟ้าข้าจะควบคุมมันไม่อยู่แล้วเซียงสู้ไม่รอคำตอบพลันบังเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเจียวอสูรดิ่งลงมาจากอากาศกระแทกสู่พื้นผิวทะเลสาบหงหูคลื่นน้ำปั่นป่วนดุจคลื่นทะเลยักษ์กวาดซัดรอบทะเลสาบ ไม่มีใครได้ยินเสียงตะโกนของเฉินซิงอีกพริบตาที่เจียวพุ่งลงทะเลสาบแรงปะทะอันรุนแรงนั้นทำให้เซียวซานและเฟิงเซียนจินหมดสติทันที ใต้น้ำเซียงซู่ที่ถือกระบี่ด้วยมือเดียวพลางตีขาว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำเจียวอสูรผละจากเฟิงเซียนจินกับเสียวซานไม่ใยดี แหวกว่ายพุ่งมาทางเซียงซู่เร็วจีแล้วชนเขาอย่างจังเซียงซู่ม้วนตลบจมลงเกิดฟองอากาศระลอกใหญ่ ว่ายน้ำเก่งไม่เลวฮ่อฮ่อฮ่อเสียงซือไห่ดังเหนือผิวน้ำได้มาจากบิดาของเจ้าหรือไออาฆาตแผ่กระจายไปทั่วเปลี่ยนผืนน้ำให้กลายเป็นสีดำสนิทเฉินซิงยังพยายามควบคุมไข่มุกติ้งไห่ให้เสถียรอยู่ตรงริมฝั่งเสี่ยอันวิ่งไปหาเขาแล้วตะโกนถามจะสำเร็จไหมเฉินซิงตะโกนกลับหนีไปหนีไปข้าบอกให้รีบหนีของวิเศษนี้จะระเบิดแล้ว เฉินซิงสัมผัสให้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวในไข่มุกพลันรู้สึกเสียใจภายหลังขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ใครแนะนำให้ปลดปล่อยพลังของไข่มุกติ้งไห่ที่นี่กันมาระเบิดพื้นที่ร้อยลี้รอบๆที่นี่จนราบเป็นหน้ากลองแน่พี่เฟิงกู้ชิงมองเห็นเฟิงเซียนจินลอยเท่งเต้งอยู่ผิวทะเลสาบนางก็ไม่สนใจอย่างอื่นอีกพุ่งตัวกระโดดลงน้ำทันที ขณะเดียวกันเซียงซู่ก็ปรากฏตัวขึ้นจากน้ำเฉินซิงเบิกตากว้างทันใดไหล่ของเซียงซู่ถูกเจียวอสูรกัดจนโลหิตสดไหลทะลักมันลากเขาขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วส่ายสะบัดไม่หยุดเลือดบนผิวทะเลสาบแผ่กระจายออกเชื่องช้าเซียงซู่เพิ่งชักกระบี่ก็ถูกเจียวพันรัดและลากลงใต้ทะเลสาบอีกครั้ง เลือดในกายเฉินซิงพลันแข็งค้างเขากบกรามแล้วร้องตะโกนดวงตาแดงก่ำทุ่มพลังทั้งหมดใส่เข้าไปในไข่มุกติ้งไห่ เฟิงเซียนจินถูกกู้ชิงกอดเอาไว้เมื่อโดนคลื่นน้ำซัดกระแทกก็ฟื้นขึ้นมาโผล่พ้นจากผิวทะเลสาบแล้วสูดหายใจลึกเขาดันร่างกู้ชิงออกพร้อมตะโกนกลับไปรีบหนีไปจากนั้นพลิกตัวดำลงสู่ใต้ทะเลสาบหงหู พื้นน้ำในทะเลสาบขุ่นมัวอย่างยิ่งเสียวซานเหวี่ยงกรงเล็บดึงไออาฆาตจากร่างเจียวอสูรเมื่อเขาสะบัดกรงเล็บพืชพันธุ์ใต้ทะเลสาบนับไม่ถ้วนก็ถูกพลิกตลบขึ้นทันทีเฟิงเซียนจินที่ดำดิ่นสู่ก้นทะเลสาบชักดาบคู่ออกมาไออาฆาตหมุนวนรอบดาบพาเอารากบัวสาหร่ายและพืชน้ำนานาเลื้อยเข้าหาอสูรเจียวราวกับหนวดและพันรัดมันไว้แน่น เซียงซู่อาศัยจังหวะนี้หนีพ้นจากอสูรเจียวเขากลับตัวใต้น้ำก่อนฟันกระบี่ใส่หัวมัน พริบตานั้นหมอกดำบนศีรษะเจียวมารก็เผยร่างหนึ่งที่ซือไห่เคยสิงสู่ออกมา เซียงซู่เบิกตากว้างพ่นฟองอากาศเป็นสายหวังจือเยี่ยเซียงซู่ใช้พลังหมดฟาดกระบี่ออกไปหวังจือเยี่ยเผยรอยยิ้มแปลกประหลาดก่อนแปรเปลี่ยนรูปลักษณ์อีกครั้งกลายร่างเป็นชายสวมหน้ากากชาวฮั่นเคยเยี่ยล่าเซียงซู่คำรามเดือดดาลอยู่ใต้น้ำ คนหวาดกลัวและหวั่นใจทั้ง โกรธแค้นและบ้าคลั่งหนอหวังจือเยี่ยยกมือชี้เซียงซู่ฮ่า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 ไออาฆาตมหาศาลท่วมท้นดินฟ้าพลันประทุขึ้นกวาดไปทั่วก้นทะเลสาบเจ้ารู้สาเหตุแห่งความทุกข์ทนของตนหรือไม่มากับข้าเถิดหวังจือเยี่ยกล่าวนายท่านของข้าสามารถให้ทุกคำตอบที่เจ้าวิงวอนขอ ไออาฆาตที่ทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆรัดดึงทั่วร่างเซียงซู่กับกระบี่นิ่งดุจภูผาไอดำสายเล็กจมเข้าสู่หน้าผากเซียงซู่ไออาฆาตเป็นรากับหนวดนับพันลากเขาลงสู่ความมืดมิดว่าทันใดนั้นอกของเซียงซู่กลับวาบแสงสีขาวขึ้น เฉินซิงซึ่งมือขวาเปล่งแสงเจิดจ้ามือซ้ายถือไข่มุกติ้งไห่ดำสู่ทะเลสาบมืดมิดชายเสื้อผ้ากระพือเพื่อมตามกระแสน้ำดูราวกับแสงอาทิตย์เรืองรองที่สาดส่องค่ำคืนยาวนานใต้ผิวน้ำเมื่อไข่มุกติ้งไห่กระทบถูกน้ำกระแสน้ำใต้ทะเลสาบก็กวาดม้วนกวาดม้วนอย่างรุนแรงราวพายุก่อนแหวกออกสองฟากฝั่งดูราวกับปีกสวรรค์ที่ทอดลงบนร่างเฉินซิงบังเกิดเสียงกำปนาตพริบตานั้นทั้งทะเลสาบหงหูระเบิดออกอย่างไม่อาจควบคุมขึ้นน้ำพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าขับไล่ไอ้มารขับไล่มาร เสียงเฉินซิงดังก้องในโสตของเซี่ยงซู่สติเขากลับมาแจ่มชัดทันทีเป็นเวลาเดียวกับที่ไออาฆาตบนร่างถูกแสงเจิดจ้าของโคมจิตทลายลงเซี่ยงซู่พลิกตัวในน้ำด้วยพละกำลังอันน่าเหลือเชื่อกระบี่ในมือเขาสาดแสงฟันเข้าใส่หวังจือเยี่ยชั่วขณะนั้นทะเลสาบราวกับบรรจุดวงอาทิตย์อันร้อนแรงไว้นับพันแรงปะทุซัดคลื่นน้ำเข้าหาฝั่งอย่างบ้าคลั่งน้ำที่ระเบิดขึ้นสูงมีพลานุภาพขนาดสามารถถล่มขุนเขาก่อนตกลงมาด้วยแรงมหาศาลเซียงซู่ในชุดนักรบเกราะทองอุ้มเฉินซิงทะยานขึ้นจากก้นทะเลสาบเห็นเป็นลำแสงสีทองเส้นหนึ่ง เจียวอสูรคำรามด้วยความข้างแค้นมันถูกพายุที่เกิดจากไข่มุกติ้งไห่พัดปลิวไปซือไห่ตะโกนอย่างเดือดดาลอีกครั้งก่อนเปลี่ยนร่างเป็นดาวตกเพลิงกาฬบนเหนือผิวทะเลสาบเซียงซู่น้าวคันธนูยาวง้างลูกสองแสงงานง้างลูกศรแสงพร้อมกระซิบกล่าวเคยยีลาจบสิ้นกันเสียที ทว่าเวลาเดียวกันนั้นกู้ชิงผู้กอดขอนไม้หักทะลึ่งตัวขึ้นจากผิวทะเลสาบแล้วหอบหายใจตอนเซียงซู่วางร่างเฉินซิงลงบนฝั่งซือไห่มองเห็นกู้ชิงเข้าจึงพุ่งไปกลางทะเลสาบมุ่งเข้าหานางเซี่ยตะอินร้องตะโกนจริงเออ ยามนั้นเฝิงเซียนจินตกที่นั่งลำบากเพิ่งตะเกียกตะกายถึงฝั่งพลันเบิกต้องเบิกตากว้างพริบตาร่างกู้ชิงถูกไอดำเข้าปกคลุมนางพลันสยยิ้มดุร้ายเหาะขึ้นจากน้ำร่อนลงบนศีรษะเจียวอสูรซึ่งสู้ได้ง้างคันศรก็เก็บมือกลับโดยจิตใต้สำนึกกู้ชิงเผยยิ้มเย็นชาใครควรดูให้ดีเถิดสู้ลิคงเจ้ากับข้าจะได้พบกันในที่สุด <laughs> <laughs> สิ้นเสียงหัวเราะ เจียวอสูรตนนั้นก็แหวกผิวทะเลสาบบินทะยานส่งเสียงครั่นครื้นไปทางแม่น้ำฉางเจียงที่อยู่ไม่ไกลก่อนพุ่งกระจนลงแม่น้ำไปไข่มุกติ้งไห่ตกร่วงลงพื้นดังตุบเฉินซิงซวนเซจนล้มรีบคว้าแขนเสื้อของเซี่ยงซู่ภาพตรงหน้าวุบไหวเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวไกลเซี่ยงซู่รีบคุกเข่าข้างหนึ่งลงกับพื้นรวบกอดเฉินซิงที่ซบไหล่ตนอยู่เอาไว้ซิงเอ๋อซิงเอ๋อข้าข้าไม่เป็นไรเฉินซิงหอบหายใจไข่มุกไข่มุกติ้งไห่เฉินซิงเซียวซานวิ่งมาถึงเฉินซิงคลื่นในทะเลสาบยังคงซัดสาดหอบศพสีดำร่างหนึ่งขึ้นมาเกยศพนั้นยังคงกระเสือกกระสนเซี่ยงซู่หันไปมองเป็นซือมาเหวยที่กำลังพยายามตะกายขึ้นฝั่งอย่างทุลักทุเล สามวันให้หลังณเมืองเจี้ยนคังเซี่ยงซู่สาวเท้าเข้าวังไทซูอย่างเร่งรีบเหล่าผู้นางในวังต่างลุกขึ้นต้อนรับซือมาเหยาทำมือเชิญนั่งด้วยท่าทางสบายสบายจะเตรียมทุกอย่างตามที่พวกท่านต้องการเรียบร้อยแล้วเซี่ยเสวียนกล่าวจัดวางเรือไว้ตรงปากทางออกสู่ทะเลของแม่น้ำฉางเจียงและยังติดตั้งสายโซ่เหล็กใต้น้ำปิดกั้นแม่น้ำไว้ไม่ว่าสิ่งใดผ่านมาย่อมถูกตรวจพบทั้งสิ้น เซี่ยสือเสริมกล่าวว่าน่านน้ำเจียงหนานเจียงตงและพื้นที่ต่างๆรวมถึงคลองเชื่อมระหว่างเมืองหมู่บ้านก็ส่งทหารไปเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิดแล้วเช่นกันเซี่ยงซู่พยักหน้าซือมาเหยาถามต่อว่าร่างกายของท่านเฉินเป็นอย่างไรบ้างเซี่ยงซู่ตอบว่าดีขึ้นแล้วแต่ยังต้องพักผ่อนตอนนี้พวกเจ้าต้องระมัดระวังให้มากยืนยันได้แน่ชัดว่าตัวตนที่แท้จริงของซือไห่ก็คือหวังจือเยี่ยหากฝั่งเหนือยกทัพลงใต้คราวนี้คาดว่าคงมีกองทัพผีดิบจำนวนไม่น้อยซือมาเหยาเอ่ยเสียงเรียบเทพนักรบกล่าวได้ถูกต้องนับแต่วันนี้เราจะส่งทูตนำสารไปทุกทิศไม่ว่าแคว้นฉินแคว้นสู่แคว้นจิ้นแดนเหนือไม่ว่าเป็นมิตรหรือศัตรูเราล้วนส่งข่าวไป เสี่ยอันกล่าวสงครามของแดนเสินโจวกินเวลายืดเยื้อทว่าแต่งตั้งแต่ผู้นำชนนอกด่านทุกเผ่าไปจนถึงคนธรรมดาทั่วไปต่างรู้ดีว่าควรทำสิ่งใดและไม่ควรทำสิ่งใดสงครามเผ่ามนุษย์เป็นของมนุษย์หากหวังจือเยี่ยใช้ผีดิบคาดว่าทุกฝ่ายย่อมไม่นิ่งดูดายเป็นแน่ซึ่งสู้ขมวดคิ้วแน่นกวาดมองทุกคนที่อยู่ตรงนั้น จบตอน